เคราะห์เสนียดจัญไรเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามตั้งหลายเคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่นเคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียวเคราะห์เมื่อเตียวเมื่อถือเคราะห์เมื่อเลี้ยวเมื่อผ่อเคราะห์ตังหน้าเคราะห์ตังหลังเคราะห์เมื่อคืนเคราะห์เมื่อวันตกเหนือออกใต้อุปัทวะกังวลอันตรายตั้งหลายตั้งภายในและภายนอกก็ขอให้ถอดถอนออกไปว่าสันนี้เที่ยงแท้ดีหลี พุทธังปัจจสามิเคราะห์กำจัดออกไปธัมมังปัจจสามิเคราะห์กำจัดออกไป สังฆังปัจจสามิเคราะห์กำจัดออกไปหุรูหุรูสวหาย ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอให้มีโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยาม อายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมั่นยืนยาวอยู่ดีมีสุขธรรมากาขึ้นเนอมีโชคมีใจเหมือนกันกูผู้กูคนปลอดภัยจากโรคร้ายทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมเนอเอาละครับน้องมีโชคมีใจเหมือนกันกูผู้กูคนนะครับเนอ
ตอนนี้นั่งมาสาธุ
ก็เดี๋ยวเราไปบังสุกุลข้างบนนะครับเนอข้างบนนี่เนอเอาผ้าไป